เท่าไดกับหัวนี่
14,500
มาจากท๊อปแท๊ป 12โอ้
ไม่ได้หรอกท่านเลย
<laughs>
ว่าโพดว่าโพดแล้วจะได้เลย
นี่ครับกันชนนี่กันชนจะบาทนี่โอ้กันชนงามดินี่
กันชน10,000 บาทโปรเฟรีย
10,000 บาทมาจากท๊อปแท๊ป 8,000
เอาคักๆโรบอคอป
ฮะโอ้คืองามแท้
ตัวไม่ ตัวท็อปด้วยนี่
ตัวท็อปรีวิวไหม
นี่
เอาอย่างคืองามแท้
เผาไงได้นายเป็นเผาโรบอคอปเด็กก้า เอาตัวเดียวกันเลย
เผาสั่งลุยเดิน อีสูสั่งลุยเดิน
แมนตัวท็อป
เจ้าบาทเนี่ยขั้นนี่
380,000
อินวอย
มี
380,000อินวอย
ครบ
โอ้งามเถอะวะ ดูเอสซี
ไม่กิ๊ก
ไปดูข้างหน้านะมันยังข้างหน้า
เปิดภายดูภายในเลย
อันนี้ไม่ใช่คางไง
มีเสียไหน
ที่อันนี้มีข้างหน้าผมมั้
มี
เอ๊ะ ดูแล้วก็มาดูฝาครอบล้อเห็นของดีแล้ว มาทางนี้ นี่ ฝาครอบล้อ ของดี วัยรุ่นของดี เอ๊ะกูมันอยู่ไหน
ไอ เซตมันอยู่แซม
แต่น้ำยีสู้ตัวน่ะ
สูเลี้ยงของแนวใดกูบอกก็งงกับพวกสูน่ะ
นี่ดิ นี่ดินอนอยู่ เออนี่ ระวังลง ให้ลาเพิ่ง
ดูไม่ล่าสุดเลยนะ
1,000 2,000
มันบ่แมนดอก
ก็เห็น นั่นบ่เสียหรอกมันอยู่นี่แหละ
มึงเปิดผ้าใบดีๆดิ
อย่าพูดไม่เพราะมีไมค์อยู่ ดีเด้เสมียนสาวสวยไหม ที่นางเงียบแท้คือผมมานำเสนอเนี่ย
ไอเอาไปแพ็คเลยฟิวไอ้บุตร
บอนี่ ป๋าเห็นแล้วป๋า นี่นี่
โอ้
ว่าฟ้าขอบล้อฟ้าขอบล้อผ่านพระเขา
มันอยู่ฝั่งนั้นที่ไห
โอ้มาดูไฟ ท้าย
นพวกมึงเก็บไว้ไหนล่ะ
อย่าเพิ่งพูด มันจะเข้าไมค์ อุบไว้ก่อน นี่ เจ้าบ่าวป้าป๋าเนี่ย
อะไรครับ
ไปถ่ายเจ้าบ่าวเนี่ย
นี่ อะไรครับ
ไปถ่ายเจ้าบ่าว
คู่นี้คิดไป5,000
บุกี้สิวก็ขึ้นหน้าขึ้นตาเด็ดพี่น้อง
เอามันของแต่ง
เอ้ย
มันบ่มีกำไรดิ
เป็นไง
มึงลูกน้องตาเป็นปืออยู่
เอาอันปั๊มพวงมาลัยพาวเวอร์มีบอกของอีซูของ HE
เครื่อง
ของ HE ปั๊มพวงมาลัยพาวเวอร์
กระปุกบ่ ก็ปั๊ม
ปั๊มติดเครื่อง
power 6SE
ของ HE
ไอ MM ปั๊ม power 6SE เขาเหลือบ่วะ มีแต่วันนั้นอันนั้นมันอะไร มีวันนั้นมีนี่ ซื้อเจ้านั้นไง 6SH อะไรก็เหมือนกัน
เอาป้าอันนี้มันยืดอยู่กับดุมเลยสิ
แม่นครับ
ขอบ22.5จีนี่
20 มั้ง
ฮะ
22
22บ่ ข้างหลังก็เป็นท้องหน่อยๆป่ะข้างหน้าเป็นยังไง คือมีสำนีหนึ่งคือบ่มีอีกคือบ่เป็น10 ล้อ
มีซ้ำนี่เป็น6 ล้อ
โอ้มันเป็นหัวลาก6ล้อป่ะ
แม่น
มันใส่มากับเรเดียนหรือธรรมดานี่
บ่ฮู้คือกันนะ มันน่าจะเป็นเรเดียนมากกว่าพรีเมียมมันส่วนมากญี่ปุ่นบ่ใส่ดอก
500 1,000 500 1,000 2,000เอาคือรถเด็ก
ไม่ได้
เนี่ยนั่นแหละ
ว่าไป เดี๋ยวค่อยว่ากัน อยู่ไหนอ่ะมีอยู่ดิเอ็ม
มุนอุยปุยเลยพี่น้องคลิปนี้บอกสวนกันอยู่ที่อย่างนี้ มีบ่ล่ะ
มี
เดี๋ยวหาให้หน่อย
โอ้
เอ้ยนี่แม่ผมเรียนหาปะเขาว่าหันนี่
นี่ยังไง
ปั๊มล้มนี่แม่นี่แม่จักบาทนี่ปั๊มล้มหมดนี่
หัวล้มเบรกมีลูก 4,000 4,500
จักบาท ลูกละพันสองพันเนี่ยบ่มีสิ
มีซุ้มลูกน้อยๆนี่
นี่
นี่
ขี่มันยังลูกน้อย
พวก 4 ตัน
ลูกใหญ่ๆดิ อันนี้โปรเฟียนวะนี่
ไอเป็นบาส
นี่ บาท
โปรเฟียก็มี
ยี่ดิโปรเฟีย
อันนี้โปรเฟียไงเงี้ยลูกเงี้ย
เงา หาปั๊มพวงมาลัยพาวเวอร์ก่อนครับ
โอ้หมองนอนมันตาปือไหม
ไปยังอีกยังมาขึ้นบ่หลับบ่นอน
จะเป็นอีหยัง วันนั้นเราซื้อมาอยู่แถวนี้หรือเปล่าวะ จะหกมีกีได้ไงซื้อคอมแอร์เจ้านั้นไงซื้อกับปั๊ม power จำไม่ได้เหรอ
เจ้าบาทเนี่ยถามก่อน
ฮะ
เจ้าบาท
เกิดคิดไป4,500ของนอกเลยเด้
บ่มีสิวก็ขึ้นหน้าขึ้นตาเลยพี่น้อง อ่ะพาไปยางมึงรอบนอกหาไปหาไป
เออเดี๋ยวหาให้
พาไปยางมึงรอบนอกก่อนมีอะไรนำเสนอในคลิปนี้จัดมาเลยป๋า
จะ
โอ้แต่ว่าตัวนี้งามอ่ะ
เสนออีหยังเนาะพอ ตัวท็อปล่าสุดเด้
บ่ท็อปจังไหนกับท็อปรีวิวครับแม่ท็อปเจ็บ
กระ จกไอ้พับไฟฟ้ามันทั้งซ้ายขวาเลย
เกียร์ออโต้
สมมุติ
สมมุติออโต้ โอ้ยตัวแบะตัวไม่มันตัวนี้ไหม
ตัวไม่เลย
เฮ้ยหัวดับเพลิงก็มีป่ะนี่
มีครับ
เฮ้ย
ไม่กิ๊กเลย นั่นแต่เครื่องมันอยู่หันเลย
โอ้ ตัดเป็นไฮไลท์เลยเด้อนี่ หัวดับเพลิง ฮีโน่เมกาด้วยนะ
เมกาครับ
ขั้นหน้าขั้นหลังบ่มีติ
ขายไปแล้ว
อ้า
โฟขายไปแล้วค่าหนาขายไปแล้ว
ว ขั้นหน้าขั้นหลัง8น็อตบ่มีติ
โมมี่ไม่ได้
เจ้าบาทนี่หัวนี่เมกาเลยนะ
คิดไป150,000ครับ เอา
150,000โอ้
กิ๊บเลย
แต่เครื่องมันพร้อมเลย
เครื่องตัวนั้นก็คิดไป120,000เครื่องเกียร์โฟมันเลย
เครื่องเกียร์
มีกระปุกไอ้พร้อมเนี่ย
สภาพดีๆเลยเข้าไปดูข้างในดิเข้าไปดูข้างใน
ไปถ่ายเลยสวยกิ๊กเลย
ดูข้างในดูข้างใน หายากหายาก เอาอันนี้มันเป็นอิหยังปลาเนี่ยมันคือปลา
ใส่วิน
บินยังบ่ล่ะไปกินแล้ว
มันซื้อตั้งหากมันแยกมีอยู่
โอ้บอกอยู่เดี๋ยวนี้ซื้อมา150,000แต่ว่าแยกออกขายหมด
บ่แมน ว่าไปทั่วเนาะ
<laughs> ซื้อมา150,000แยกขายออกหมดแล้วหัวเปล่าก็ขาย150,000เอากำไรน้ำพวกแยกออกขาย
แมน
ปลาพ่น
เขาสิว่ากำไรหลายไปเฝ้า ผู้ที่ผู้เดียว
ใช้มองซี่ประตูอยู่ใส่มองซี่ประตูมันเป็นยังไงงามบ่ข้างใน
งามงามเหมือนเข้าไปนี่ล่ะ สวยมากเลยครับ เมียว่าสวยนี่สวยกว่าเมียอีก
ปาด โอ้
เนี่ยท็อปเขามาไหม
เอ๊ะ
โอ้ลูกน้องเอาน้ำมาว่างกันไปกู้ที่ผู้เดียวนะ
เอ๊ะ โอ้ป้ามันคือกว้างขวางดีแต่ว่า
กำลังการงานสร้างครับ ไฟฟ้าทั้งนั้นครับ
มันแขนอู้เลี้ยงลูกน้อยได้เหมือนตัวนี้ไหม
แมน เป็นไฟฟ้าหมดเด้ประตู
ไอ้นี่กับป้าพ้นมาแต่พกถุงยาง
โอ้ยว่าไปอยากอายเขาแท้
<laughs> ไอ้พายางหาอีก150,000ครับตัวนี้ใครมาก่อนได้ก่อน เขียนขายาวบ่มีติว่าจะถีบรถยกล้อ
บ่มีเลยบ่มีเลยรีบท้ายก็บอกค่าสร้าง
ฮะ เอ๊ะ นี่ลิฟต์ท้ายตัวเท่าไหร่
เนี่ยรีบท้ายมีหลายราคามี20,000หมื่นกว่า
20,000 หมื่นกว่า
มี 30,000ก็มีแล้วแต่30,000กว่า
นำเสนอเป็นให้ไรก็ได้แล้วหัวดับเพลิงเอามียังอีกป่ะนี่
ว่ามีอย่างแล้วล่ะ
เกียร์ได้เกียร์ลูกนั้นอยู่ไส
เกียร์อยู่ในกล่อง
ไอ้ฟ้ายางไปเกียร์ ไอ้เหลินก็ว่าเครื่องน้ำเพิ่นถือแค่
น้ำไผ่ โอ้
จะปากจะปากอุบไปอุบไป
ถึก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  มาต่อเอา
โอ้ตัวนี้150,000พ่อเอาตายว่ะ มาถามเอาอะไรที่ถอดออกไปได้ครับเพราะว่าแกถอดออกไปขายหมดแล้ว
เอาผู้ใดมาลงไปนี่วะ
แต่ยังไม่ได้ขายหรอกเพราะว่าผมยังไม่มารีวิวเพิ่งมาเห็น
<laughs>
ไอ้เกียร์ลูกนั้นนี่ไหน
นี่เลย
เอ๊ะ มันใส่หง HK 300ดิ
ใส่เลยเลยตัวเดียวกันเลย
หง HK 240 นี่ดิ
แมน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 
เอา240ก็ได้ป่ะ
ใส่ได้เลย ตัวเดียวกันเลยเบาดื้อ
ขายเท่าไหร่ หมื่นเดียว หมื่นเดียวก็ให้รถมันบ่มีผู้ใดใส่
มันบ่ได้มันบ่ได้
ผมจะไปใส่รถสไลด์แหม่
มันบ่ได้มันซื้อมา25,000แล้ว
อุ้ย เดี๋ยวพูดกันเดี๋ยวคุยกัน เอานี่หัวเดียก้านี่อยู่ตั้งแต่80 ปีแล้วนี่
บ่น่าเสียเลยเนาะ ต้นทุนมาสูงไง
ขายขาดทุนไปรถเนี่ยเอาบอกไหมราคาไหม
200,000อ่ะ
200,000
ขายขาดทุนหรอก
เพราะอะไรแต่ง มันเป็นซุมือนี่อะไรแต่งมันหลายแล้ว
แต่งมันหลายบนบ่แถวมันบ่แท้
นี่ เครื่อง E13 หรือ K13
อี
E13 ครับ เท่าไหร่ราคา
เครื่องเกียร์100,000
เครื่องเกียร์100,000ครับท๊อปแท๊ปบอกมา90,000นี่ JO5E เจ้าบาทเนี่ย
ตัวนี้มันบ่สมบูรณ์
เอ๊ะ
เครื่องบ่สมบูรณ์
อันเขาซื้อไปเอาอะไรได้เจ้าบาท
ก็ตัวนี้คิดไป50,000
JO5E ไหมเครื่องมันนอกบ่ปะ
บ่หุ่มบ่ญี่ปุ่นโคกุไนขายในประเทศ
เอ๊ะ50,000เอาไปเอาอะไรได้ปั๊มเพิ่มได้ นี่เครื่องของ รถดับเพลิง
ดับเพลิงเลย เนี่ย
เครื่องเกียร์แสน
120,000มีกล่องอะไรให้
มาจากท๊อปแท๊ปบอก100,000นะครับ มาเอาเลย100,000เครื่องเกียร์100,000มีกล่องมีขาคันเร่งให้ครับ อันนี้ผมพูดจริงนะราคานี้ เพราะป๋าพลแกจะบวกไว้ตลอดแต่ผมจะพูดราคาขายให้เลย
บวกไม่ได้แล่นนี้เลยเนี่ย
อันนี้ของสไลด์ป่ะ
เฮ็ดสไลด์ครับได้ครับ
เจ้าบานเนี่ยสองอันเนี่ย
ต้นละ30,000
แต่เลยสิบ่มีสิทธิ์บ่มีศาสตร์ได้เฮ็ดจักเที่ยหรอก
อ๋อ
ว่าไปเฮ็ดสไลด์12ล้อบ่
แมน
จริงๆแล้วมันมาจากหยังนี่จากรถหยังนี่
รถดับเพลิงครับ
นี่ บันไดบ่นี่หยังเป็นไอ้โอ้เป็น
ทรงขึ้นสูงที่สุดเลย
อ๋อ เอาผมถามเนี่ยปั๊มน้ำเครื่องดับเพลิงมีบ่อยู่นี่ปั๊มเป็นเครื่องสูบน้ำเครื่องดับเพลิง
มีแต่ตัวใหญ่
เจ้าบาท
ตัวหนึ่ง25,000
โอ้ หนัวสิ4-5,000บ่ต้องพาไปเบิ่งดอกกันแพงไปเลย
อ๋อตัวน้อยมันบ่มีตัวน้อยบ่มีมีแต่ตัวใหญ่
มีปั๊มลงปั๊มลมมีถังน้ำมันครับ
น้ำมันมีหมด
เหมือนเราที่แนวนำเสนอ
หมดแล้ว แต่เสี่ยวยังมีแต่ดำเนาะ
เอ้ดำ
ดำใหญ่นี่
มาตัวขายให้หลานอยู่หันกองเอาเหาะอยู่เอามาแลกเอาได้ดิ
นี่ดำใหญ่ เอายังมาแลก
เอาอันเก่าแล้วมาแลกเอา6 ตันนี่8 ตันนี่
นำเสนอ
กระบอกเคนครับส่วนมากแกจะมีพวกรถเคนเยอะ เคน เยอะ
เฮ้ย
อะไรแต่งก็เยอะเดี๋ยวไปคุยเรื่องฝาครอบล้อกันกี่นาทีละ2 นาทีเดี๋ยวพาดูอีก
เอาไปลงทุนเหรอครับ
นั่นมาอีกแล้ว ซื้อ5 บาทขาย10 บาท ฝาพ่นคนกูนี่ก็เครื่องหนึ่ง มันเป็นเครื่องอหย่างก็เป็นเกียงครับ
JO 5E
มันเป็นเครื่องอหย่างมาก
บาทเป็นบาทมา
ใส่ได้บ่นี่
ได้แล้วเนาะ JO 5C
ฮะ
JO 5C
ปั๊มสายดิ
ปั๊มคำว่าเร็ว
อ๋อเป็นปั๊มเต้าเป็นแบบ
เป็นตั้มเป้าซื้อว่ามันคำว่าเร็วไปปั๊มไปฟ้าซื้อ
ไฟฟ้าซื้อเจ้าบาท
ไอ้ฟ้าสิที่ไอ้ฟ้าเปลี่ยนมาเลย
เจ้าบาท
คิดไป85,000ครับเครื่องเกียร์
เครื่องเกียร์85,000
มีกล่องมีอินเตอร์ให้
มีกล้องมีอินเตอร์สตาร์ทได้
ได้ครับ
เอาก็ถือกันละถังน้ำมันเด้
เอา
บ่ขายดิถังน้ำมัน
ขายหมดแล้วครับ
วันของโชว์หวยซื้อบ่ขาย
ขายหมดขายคุณแนว
ถัง300 ลิตรนี่ยังเท่าไหร่เจ้าบาท
300 ลิตรกับ7,500
7,500
ครับ ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ 7,500 ของป๋าพลก็คือ 4,500
หมอจังไหนบังดูนี่ กอกจึงเบื้อมยื่นบอกกอกกับเมียมันยัดข่อยอยู่นี่
ขันผู้สาวขายลอตเตอรี่ภูมิงามมาจังสิได้ขายให้เรา
โอ้ย เอาสันเอา
มาดูสายดับเพลิง สายเครื่องสูบน้ำอ่ะ ป้าเจ้าบ้านนี่ท่อนหนึ่งขายเครื่องสูบน้ำเนี่ย สายดูดอ่ะ
สายดูดครับ
ฮะ เจ้าบาท
เสียละ3,000ครับ
โอ้ยบ่มีสิวก็ขึ้นหน้าขึ้นตาเลยนี่พี่น้องเจ้าเพียนนี่
มันกี่เมตรว่าไอ้ ฟิว7 เมตรถึง7 เมตรบ่ ประมาณ7 เมตร
ว่าเสียไปใส่เครื่องสูบน้ำก็บ่ได้ใส่ดอก
7 เมตร8 เมตรประมาณ
มาเอาเลยครับประมาณ 2,500
เราได้อยู่เราได้อยู่
บอกกันได้คุยกันได้ โอเคนะครับชุดตัดก็มี นี่ปั๊มนี่ไหม
มอเตอร์
ปั๊มหาง ปั๊มมอเตอร์หาง
ครับ
รถเกี่ยวเขานี่เจ้าบ้านนี่
3,500 4,000แล้วแต่รุ่น 2,500ก็มี 3,000ก็มีแล้วแต่รุ่น
ใหญ่ก็ตัวนี้มีป่ะ
ใหญ่กว่านี้ ก็มีพี่แล้ว พวกนี้
เจ้าบาทนี่มัน
พวกนี้ขายอยู่ 5,000อ่ะ มอเตอร์ใหญ่ที่ใช้ลิฟต์ไทยสี่กระบอกอ่ะ
เงี้ย
ที่ก็ได้นี่
ไง
มอเตอร์ใหญ่นี่ สวยกิ๊กเลย
เจ้าบาท นู่นเจ้าบาท
มันโตเขาว่ายากเนาะ
ของผมเปลี่ยนไปว่ามันห่างไหมนี่ไหมซ้ำนี่แหละนี่
อันนี้ซีกระบอกซี ไอ้มอเตอร์ใหญ่สี่ทาง
แมน เจ้าบาท
คิดตัวไป 4,000 บาท
4,000 ก็คือ 2,000 โอ้ยพี่น้องเลยหลายสิ่งหลายอย่างมากในนี้เต็มไปหมด
ขั้นหัว ปั๊มเปิมมีมัดคู่แนว
อยากได้อะไรมาเลือกเอา ถ้าใครมี ลูกสาวมีหลานสาวทำทาวยังเขามาถาม
ได้ถือคัก
ของพวกนี้ชิ้นละ1,500 2,000นี่
ได้ถือคัก
คือพอดีพ่อเอาว่างไปแล้วจังเอาพอมาจ่ายเงินทัน
<laughs>
ป่าพ้นเราไปมันทันล่ะตกลงราคากันแล้วเรียบร้อย
บู
แต่จริงๆสั่นจังหน่อย
เนาะ
จ้างมากก็ได้จ้างนักศึกษามากดีครับ
โอ้
ก็เพื่อได้จับมือเขาบ่คิดเงินจากบาท
เอามหาวิทยาลัยไหมมาไหมผู้สาว
<laughs> โอ้ ได้ยังนอนมันได้ยังเนาะมันนี่ปั๊มได้บ่ปั๊ม power
ผมเพราะว่าท่านหาท่านขอแล้วเราไปใส่วะ เจอเปล่าวะ เอ้ยเมียละ
บ่เจ้าบาทกันนี่
ตอนนี้12,000เนาะ อีหลี
บ่มีสิวก็ขึ้นหน้าขึ้นตาเลยที่พี่น้องบ่
ต้นทุนเป็นตะเงินบ่
เงินดู มันเดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดเลียนแบบออกมาอีกแล้ว
แล้วอะไรที่คนไทยบ่เลียนแบบบ่
เลียนแบบมาแล้วมันเลยบ่ได้ขาย
นี่งามจิบเลยครับ
เอามาแลกได้บ่อยู่เฮียน
มาแลกอีหยังผมก็ โอ้
เอามาเปลี่ยนได้บ่3,000ไปเอาขึ้นรถไป
4,000จะไปนั่นไป
3,000เอาขึ้นรถ พก3,000
ไ
3,000
อ้วด
เอาขึ้นรถตู้เลย
เอานี่ขึ้นไปหน่อยปะ
บัดนี้เบิ่งบัดนี้ผมสิเว้าเรื่องนี้ให้ฟัง ประตูเทียบอาให้ผมซะ
อันนี้ให้บ่ได้นาย
เนี่ย
ค่าให้ตายก็ให้บ่ได้
ผมเห็นมาตั้งแต่10 ปีล่ะ
อันคู่นั่นปะ
ตั้งแต่เป็นร้านเก่าแล้วนั่งอยู่กับเมียเราสมัยตะกี้ ข้างนึงไปใส่
ข้างหนึ่งเก็บอยู่พูน
บ่ให้ลาไปใส่เราก็เลี้ยวดิ
บ่ได้บ่ได้
มันเป็นยังไงเลี้ยไอเทมสิเก็บไว้สะสมบ่ ใส่รถตัวเองอยู่ใส่ คันไหน
มีจอดอยู่นั่นน่ะรถจอดเฮา รถต้นตระกูลเนาะ
ใส่อยู่ใส่คันไหนโอ้คันนอกๆอ่ะ โอ้ มาข่อยมาเอวเอาอยู่นี่3 รอบละ บ่ได้จักเทื่อ หน้าปัดเรือนไม้ก็มีนะทุกคน ของเดกานี่ไม่ให้ลายืมไปใส่ในรถลาบ่ขึ้นไหม
มีหมดโนบคอปเดก้ามีทุกอย่าง
หาชุดตัดให้เนี่ยนะ ชุดตัดไอ้รูปประกอบไหม6 HK ไหม
มันบ่มีที่ละนาย
อันหูอยู่แล้วหูว่าสายผมมันบ่ได้กำไรแล้วเลยว่าบ่มีแล้ว
บ่มีอีหลี
นอกเสียจากว่าจะเห็นอยู่ที่นี่ถึงจะปฏิเสธว่าได้
บ่ มันบ่มีไผบ่อยากขายเนาะ ใครมีใครก็อยากขายตัว
<laughs> เคนตัวนี้นะถ้าใครมาซื้อลดให้100,000ครับ นี่ทาราโน่เคนเจาะใหญ่เอ้ยไม่ใช่ XCMG เคนใหม่เลยเจ้าบาทก่อนราคามัน
850,000ครับ
850,000เหลือ700,000ครับมาเอาเลย อันนี้เรื่องเรื่องจริงนี่มัน6 ล้านแล้ว700,000 XCMG ครับผม-4
ว่าไงพี่พงษ์
โอเค ไฟท้ายนี่ก็สวยนะ
ถ่ายดูเลย
ป้าป๋าอันนี้มันไฟวิ่งป่ะนี่
บ่หัวกันหัวก็ซื้อมา
มันหาจะเรียนเนาะไฟเลี้ยวเรียนไปสิ
บ่แลนบ่แลน ก็ธรรมดา
เจ้าบาทนี่
อันนี้คิดไป5,000เอาคู่นั้นละยัด
เกาไปเกามาหัวหล่อนหัวลกหมดเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้เด้นี่
อันนี้คิดไป8,000ได้
1,000 2,000 3,000 4,000เอาคือรถ
บ่ได้
4,000
บ่ได้อันนี้บ่ได้ขอ
เอาไว้นี่แหละ
นี่ตายตายตาย
เมื่อแล้วว่ามีแนวเอาล่ะ ถ้าบังคับขืนใจป่าพ้นได้อันเดียว งวดนี้ได้อันเดียว
ใจจะขาดอยู่แล้ว
นี่ที่ว่าปั๊มมันสูบน้ำเครื่องสูบน้ำ
แม่นครับแม่น
นี่
นี่
มันเป็นเครื่องดีเซลป่ะ
เป็นสิ้น
ฮะ
เป็นสิ้น
ดีเซลบ่มีป่ะ
บ่ดีเซลมันบ่มีว่าไงพี่ผม กำลัง
เครื่องเบนซินครับ สตาร์ทขึ้นแต่ละเทียถือว่าหมดเป็นลิตรเป็นน้ำมัน
ไปถ่ายให้ดูฮะ
อันนี้ว่าแม่นติ4 นิ้วตินี่
คือกันหมดตัวเดียวกันตอนนี้รุ่นเก่าหน่อยนึง อันนั้นคือสิเก่าสุด
จากพัน อันนี้
นั่นคิดไว้15,000นะ
ว่าเป็นหลักพัน
มันมีแต่หลักพันตัวน้อย
แอร์ติดรถก็มีดินี่ แม่นบ่แอร์ในหัวเก๋งบ่นี่
แมนแมน
ของรุ่นหยังนี่
นี่โปรเฟีย
โอเฟีย
แมน
จังซี่ก็ไปหาแกะหาแงะของเขามาขายเนาะ
ซื้อเขามาจ้ะ
เจ้าบาทนี่
คิดตัว2,000อ่ะไปพิเศษเลยไป
บ่มี หีหมาเนาะเพราะสิเดี๋ยวข้องัดเจ้าบาทนี่ไหม
ไปกูพิเศษให้มึงไปแถมให้ไป ยกรถไปเอา
ยกไปเลยฟรีๆเอาขึ้นรถโฟกไป
ไป ทำนั่นหรอไป
ขอบคุณจ้า
ขายได้เป็นหมื่นต้น
บ่ได้ขายไปเส้นรถเดี๋ยวของเอาขึ้นรถไป
เอาไป
แอร์ในรถ ปลาพ้นคือใจเย็นถึงวันนี้รอขนาดเลยนำไปรีวิวบางหนาแล้วบาทเนี่ยคือรอแก
เอาละเอาละซ้ำนี่ละ
ปั๊มเด้ปั๊มเด้บ่มีติ
แล้วก็มี
ถอดไม้มาให้เนี่ย
โปรเฟียลูก
ไปบอกรับหลังสิได้ยินเขากล้องอีกแล้ว
บ่ได้รับหลัง
ไอ้ปั๊มบ่มีแต่ปั๊มบ่มาได้ power
หา บ่พอ
เราก็ได้แค่นี้ครับ สรุปได้แค่นี้ ได้ ของฟรี1อันแล้วก็เสียตังค์อีก1อัน ปั๊มแยกมีหมดนะ ของที่ร้านเฮียพลแกเยอะมาก เนี่ยอย่างเงี้ยแกทิ้งมรดกโคเคแกยังไม่จัดนะครับ นี่เครื่องแมคโครก็มี ใครที่ต้องการหาเครื่องยนต์ที่มันเป็นเครื่องแปลกๆพวกรถแมคโครรถอะไรอ่ะ มาดูร้านแกก่อนได้เลย แกมี นี่ พวกนี้นี่แมคโคร ตัวนี้น่าจะใส่พวก PC 60ได้ครับ มิตซู 4D 050 นี่ไปดูแผ่นเพจ แมคโคร เขาเรียกว่า Cat E70B เนาะ พวกนี้ใส่รถแมคโคร
ราคาเลย
ได้นะครับ ตัวนี้เท่าไหร่นี่ป๋าพล
50,000 บาท
50,000 บาทเอง ติดไม่ติดว่ากันทีหลัง
ติด 100% ต้องคำว่าตัด
อ่ะติดนะครับติดตัวนี้ติด
100% แล้วก็โทษไปเก็บแล้วลูกพี่
สรุป ได้อย่างเดียว แต่ได้รีวิวครับนี่กระทะก็ไม่แพงนะ ลูกละ1,000 2,000 1,000 2,000นะ ของก็มีเยอะนะแต่ว่าเนี่ยเอายางอย่างนี้เอา10 น็อตนี่
ขาย ไปเรียกว่าสสอะไรนะ ที่โคราชอะ แกเอา50 เส้น
ขายแล้ว
ขายแล้ว
เสียเจ้าบาท
เส้นละ 6,000 บาท
ไปเราไม่มีปัญญาหรอก50 เส้น
เอาไปหมดแล้ว
5 6 30กับ300,000
เกินก็นั่นอีกแล้วเขารออีก20-30 ลูก แล้วเขารอไปแล้ว6,000อ่ะ
ถ้าล้อไปแล้ว6,000แต่ที่ผมเห็นน่าสนใจที่สุดในร้านนี้ก็ ตอนนี้เครื่องตัวนี้ นี่
ไม่คิดเลย
ไม่กิฟเลยครับพร้อมปั๊มนะถ้าได้ก็150,000
170,000
150,000ครับมารับได้เลยแล้วก็2เครื่องนี้มี2อย่างนี่แหละที่เป็นไฮไลท์วันนี้ เครื่อง2ตัว ป๋าพลก็ขายของถือว่าดีนะแถวนั้นก็มีหัวเก๋งนุ่น ไปนำเสนอจะบาทเนี่ย
อันนั้นเขาพักพวกเขาไม่ลอง
เจ้โอ้เศร้าไปบ้างมาหันละเจ้
รอบเศร้าแล้ว ก็จะมา
ก็ เกียร์สลงเบิดแล้ววะ
มีอยู่นี่
ใส่เลยนี่พาไปดูเราพาไปเบิ้ง
นี่จะมีนี่ก็ใช่
นี่สโลลูกละ
คิดไป13,000ตอนนี้ครับพิเศษ
ตอนนี้